นกจะพาไปเที่ยวชมโคลอสเซียมนะคะ จะไปดูบรรยากาศข้างล่างชั้นใต้ดินนะคะ
Hi, my name is Sara.
ซาร่าเจ้า ซาร่า
Welcome to the Grand Hotel Palatino in Rome.
ห้องที่สำหรับขังสัตว์เพื่อที่จะเอามาต่อสู้กับกลาดิเอเตอร์นะคะ มันเป็นอะไรที่น่าพิศวงมากเลยค่ะ และเปิดใช้บริการในสมัยของจักรพรรดิติตัส สามารถบรรจุผู้ชมได้ถึง ห้าหมื่น คนค่ะ วันนี้นกจะไปโรมนะคะ จะไปทำพาสปอร์ตเล่มใหม่นะคะ รู้สึกว่าจะถึงฟลอเรนซ์แล้วนะคะ เห็นไหมคะ จากเวนิสเนี่ยยูโรสตาร์นะคะ สองชั่วโมงถึงฟลอเรนซ์นะคะ จ้าเอ๋จ้าน้องสวัสดีจ้า สาวน้องนะคะ นางจะพาไปเที่ยวรอบกรุงโรมเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ โฮเทลปาลาติโนค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับอยากรู้อยากเห็นอิตาลี วันนี้นกจะพาไปเที่ยวชมโคลอสเซียมนะคะ จะไปดูบรรยากาศข้างล่างชั้นใต้ดินนะคะ ว่ามันจะมีสภาพเป็นยังไงนะคะ อัศจรรย์แค่ไหน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปทานอาหารเช้าที่ข้างล่างของโรงแรมก่อนนะคะ คุณสามีทานใหญ่เลย ชอบมดไอ้บัวเนาะ โอ้ บัวนี้ชิโมว่าอร่อยมากเลย อันนี้ของนกค่ะ นี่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 นกมารีวิวดูอาหารเช้านะคะ เนี่ย มีชีสด้วยค่ะ แล้วก็มีไข่นะคะ ไข่แล้วก็หมูแฮม Come ti chiami?
Hi, my name is Sara.
Sara. Ciao Sara.
Welcome to the Grand Hotel Palatino in Rome.
Mm? Brava.
<laughs> Thank you.
Uh,
You can visit this hotel because it's very beautiful in the Rome Center.
mm. Yeah, sure.
Yeah, really?
Mm, very nice hotel, very clean.
Oh, thank you.
I like so much.
Thank you so much.
Mm.
Thank you.
Okay. Ciao,
Bye.
ciao, bye.
Thank you.
Ciao, ciao,
Bye.
ciao.
Ciao.
ทุกท่านค่ะ นี่คือโคลอสเซียมนะคะ เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก สัญลักษณ์ตลอดกาลของกรุงโรม ที่ใช้เป็นสถานที่ต่อสู้ของกลาดิเอเตอร์และสัตว์ดุร้าย เพื่อให้ความบันเทิงแก่ชาวโรมัน โคลิเซียมเกิดขึ้นเมื่อปีคศเจ็ดสิบสอง โดยคำสั่งของจักรพรรดิเวสปาเชียน และเปิดใช้บริการในสมัยของจักรพรรดิติตัส สร้างเสร็จสมบูรณ์จริงๆ ในสมัยของจักรพรรดิโดมิเทียน ถือว่าเป็นอัฒจันทร์กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่กรุงโรมเคยมีมา สามารถบรรจุผู้ชมได้ถึง ห้าหมื่น คนค่ะ เห็นไหมคะ ทุกท่านจะเห็น tourist นักท่องเที่ยวเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วนะคะ ตรงนั้นที่เฉพาะโคลิเซียมนะคะเนี่ย ส่วนมากทั่วกรุงโรมนะคะ ท่องเที่ยวนะ ผู้คนก็เนาะอึดอัดกันเต็มที่นะคะ เรื่องโควิดนะ ตอนนี้อิตาลีเปิดเมืองจริงจังแล้วนะคะ ตำรวจไม่ไม่เข้มแล้วค่ะ คือเขาอนุญาตให้ถอดหน้ากากนะคะ นี่ค่ะ และสิ้นเดือนมีนาเนี่ยจะไม่ต้องมี Green Pass แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือไฮไลท์อย่างหนึ่งของการมาเที่ยวกรุงโรมนะคะ นั่นก็คือการได้ลงไปเดินดูห้องนั้นห้องนี้ ห้องที่สำหรับขังสัตว์ เพื่อที่จะเอามาต่อสู้กับ gladiator นะคะ มันเป็นอะไรที่น่าพิศวงมากเลยค่ะ เป็นอาหารตานะคะ นี่คือภาพข้างล่างนะคะ ข้างล่างของโคลิเซียมนะคะ ที่คุมขังสัตว์ต่างๆนะคะ ที่จะเอาตัวขึ้นมาต่อสู้กับ gladiator นะคะเนี่ย ทุกท่านจะเห็นความอัศจรรย์เห็นไหมคะ ใช้หินอ่อนเรียงกันค่ะ กลายเป็นคานเลยค่ะ เห็นไหมคะ คนที่เป็นแรงงานนี้นะคะ เห็นว่านะเป็นเชลยศึกชาวยิวเป็นหมื่นๆคนนะคะเนี่ย เพื่อจะมาทำโคลิเซียมนี้นะคะ ทุกคนคงจะเห็นภาพนะคะ นี่คือชั้นใต้ดินของโคลิเซียมนะคะ จะมีลักษณะเป็นห้องใครห้องมันนะคะ เสมือนกับคอกสัตว์นั่นแหละค่ะ คอกใครคอกมัน แล้วก็จะมีรูทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด รูนะคะ รูนี้ก็คือรูของไม้ท่อนใหญ่ๆ ที่เสียบเข้าไป แล้วจากนั้นก็จะเป็นกรงนะคะ เป็นกรงสัตว์ เพื่อที่เวลามีการต่อสู้เนี่ย ก็จะนำสัตว์ชักรอกขึ้นไปนะคะ จะมีคนแปดคนนะคะ จับไม้สี่ด้านนี้เป็นหมุนวงกลมหมุนไปหมุนไปหมุนไปนะคะ แล้วก็ก็จะกลายเป็นชักรอก แล้วก็นำสัตว์ขึ้นไปเพื่อที่จะต่อสู้กับกลาเดียเตอร์ ซึ่งว่ากันว่าเวลาสัตว์วิ่งออกมาจากกรงเนี่ย มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากสำหรับคนโรมันค่ะ ข้างล่างเนี่ยมีน้ำด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นที่คุมขังสัตว์นะคะ นี่นะคะ เขาจะให้ลอดผ่านตรงนี้เข้ามา เพื่อที่จะขึ้นไปยังสนามประลองนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ การที่จะเข้ามานี้จะต้องซื้อตั๋วแล้วก็มีไกด์นำทางนะคะ ไม่มีไกด์เข้ามาไม่ได้นะคะ ในการเยี่ยมชมข้างล่างของโคลิเซียมนี้นะคะ เห็นไหมคะ ทำเป็นสะพานเล็กๆเพื่อที่จะเดินไปชมทุกซอกทุกมุมของโคลิเซียมข้างล่างโคลิเซียมนะคะ นี่นะคะ ถือก็ว่าเป็น unseen เหมือนกันนะคะเนี่ยภาพข้างล่างของโคลิเซียมนะคะ ดูหินแต่ละก้อนนะคะ ดูแค่หินก็คุ้มแล้วนะคะเนี่ย หินแบบนี้นะคะ สองพัน กว่าปีมาแล้วนะคะ สองถึงสามพัน ปีเลยนะคะ อายุของโคลิเซียมนี้นะคะ ทุกท่านคะนกก็ขอจบคลิป unseen โคลอสเซียมแห่งกรุงโรมไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอาหารตาของทุกท่านเนาะ อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดแชร์ให้นกด้วยนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปสนุกๆ มีคุณค่าในทางสายตาให้ทุกท่านได้ชมนะคะ อย่าลืมนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าจ้า อี พี หน้านกจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชม มิวเซียมกัปปิโตเลนีค่ะ ก็เป็น unseen มากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเพราะมีพระบรมรูปทรงม้าของจักรพรรดิมาคัสอูเรลิอัส เป็นรูปปั้นทองบรอนซ์ของจริงจากยุคจักรพรรดิของโรมันนะคะ และก็จะได้เห็นรูปหล่อทองบรอนซ์ของจักรพรรดิคอนสแตนติน